น้อมกราบคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คติธรรมคำสอนคุณครูบาอาจารย์ สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน คลิปนี้จะได้นำชีวประวัติ ท่านพระอาจารย์มั่น ภูริทัตตเถระ มาเล่าให้ท่านผู้ฟังได้รับฟัง ก่อนจะไปรับฟัง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำด้วยนะครับ ท่านพระอาจารย์มั่น ภูริทัตตเถระ เป็นอาจารย์ทางวิปัสสนา ซึ่งควรได้รับการยกย่องสรรเสริญอย่างยิ่ง จากบรรดาศิษย์ผู้อยู่ใกล้ชิดท่าน ว่าเป็นอาจารย์วิปัสสนาชั้นเยี่ยม ในสมัยปัจจุบันจากเนื้อธรรมที่ท่านแสดงออกซึ่งเป็นธรรมชั้นสูง ผู้ที่อยู่ใกล้ชิดได้มีโอกาสฟังอย่างถึงใจตลอดมา ทำให้ปราศจากความสงสัยในองค์ท่านว่า สมควรตั้งอยู่ในภูมิธรรมชั้นใด ท่านมีคนเคารพนับถือมาก ทั้งบรรพชิตและคฤหัสถ์ในภาคต่างๆ เกือบทั่วประเทศไทย นอกจากนั้น ท่านยังมีสานุศิษย์ทั้งนักบวชและฆราวาสในประเทศลาว อีกมากมายที่เคารพเลื่อมใสในท่านอย่างถึงใจตลอดมา ท่านมีประวัติงดงามมาก ทั้งเวลาเป็นคฤหัสถ์และเวลาท่านทรงเป็นนักบวช ตลอดอวสานสุดท้าย ไม่มีความด่างพร้อยเลย ซึ่งเป็นประวัติที่หาได้ยากในสมัยปัจจุบัน ความเป็นผู้มีประวัติอันงดงามตลอดสายนี้ รู้สึกจะหายากยิ่งกว่าหาเพชรหาพลอยเป็นไหนๆ ท่านกำเนิดในสกุลแก่นแก้ว โดยนายคำด้วงเป็นบิดา นางจันเป็นมารดา นับถือพระพุทธศาสนาประจำสกุลตลอดมา เกิดวันพฤหัสบดี เดือนยี่ ปีมะแม วันที่ 20 มกราคม พุทธศักราช 2413 ที่บ้านคำบง ตำบลโขงเกียม จังหวัดอุบลราชธานี มีพี่น้องร่วมท้องกัน 9 คน แต่เวลาท่านมรณภาพปรากฏว่ายังเหลือเพียง2 คน ท่านเป็นคนหัวปี มีร่างเล็ก ผิวขาวแดง มีความเข้มแข็งว่องไวประจำนิสัย มีสติปัญญาเฉลียวฉลาดมาก แต่เล็กพออายุได้15 ปี ได้บรรพชาเป็นสามเณรอยู่ในสำนักวัดบ้านคำบง มีความสนใจและรักชอบในการศึกษาธรรมะ เรียนสูตรต่างๆ ในสำนักอาจารย์ได้อย่างรวดเร็ว มีความประพฤติและอัธยาศัยเรียบร้อย ไม่เป็นที่หนักใจหมู่คณะและครูบาอาจารย์ที่ให้ความอนุเคราะห์ เมื่อบวชได้2 ปี ท่านจำต้องสึกออกไปตามคำขอร้องของบิดาที่มีความจำเป็นต่อท่าน แม้สึกออกไปแล้ว ท่านก็ยังมีความมั่นใจที่จะบวชอีก เพราะมีความรักในเพศนักบวชมาเป็นประจำนิสัย เวลาสึกออกไปแล้วเป็นฆราวาสใจท่านยังประวัติถึงเพศนักบวช ไม่ได้หลงลืมและจืดจาง ทั้งยังปักใจว่าจะกลับมาบวชอีกในไม่ช้า ทั้งนี้อาจจะเป็นเพราะอำนาจศรัทธาที่มีกำลังแรงกล้าประจำนิสัยมาตั้งแต่เดิมก็เป็นได้ พออายุได้22 ปี ท่านมีศรัทธาอยากบวชเป็นกำลัง จึงได้ลาบิดามารดา ท่านทั้งสองก็อนุญาตตามใจไม่ขัดศรัทธา เพราะมีความประสงค์จะให้ลูกของตนบวชอยู่แล้ว พร้อมทั้งมีศรัทธาจัดแจงบริขารในการบวชให้ลูกอย่างสมบูรณ์ ท่านได้เข้าอุปสมบทเป็นพระภิกษุที่วัดเลียบในตัวเมืองอุบล มีท่านพระอริยกวีเป็นพระอุปัชฌาย์ ท่านพระครูศรีธาเป็นพระกัมมาวาจาจารย์ ท่านพระครูประจักษ์อุบลคุณเป็นพระอนุศาสนาจารย์ เมื่อวันที่ 12 มิถุนายน พุทธศักราช 2436 พระอุปัชฌายะให้นามฉายาว่าภูริทัตโต เมื่ออุปสมบทแล้วได้มาอยู่ในสำนักวิปัสสนากับท่านพระอาจารย์เสา กันตสีโล วัดเลียบเมืองอุบล เกิดสุบินนิมิต เมื่อท่านเริ่มปฏิบัติวิปัสสนาใหม่ๆในสำนักพระอาจารย์เสา กันตสีโล วัดเลียบอุบลราชธานี ท่านบริกรรมภาวนาด้วยบท พุทโธ ประจำเป็นนิสัยชอบกว่า บทธรรมบทอื่นๆในขั้นเริ่มแรกยังไม่ปรากฏเป็นความสงบสุขมากเท่าที่ควร ทำให้มีความสงสัย ในปฏิปทาว่าจะถูกหรือผิดประการใด แต่มิได้ ลดละความเพียรพยายาม ในระยะต่อมาผลปรากฏเป็นความสงบพอให้ใจเย็นบ้าง ในคืนวันหนึ่งเกิดสุบินนิมิตว่า ท่านออกเดินทางจากหมู่บ้าน เข้าสู่ป่าใหญ่อันรกชัด ที่เต็มไปด้วยขวากหนาม จนจะหาที่ดั้นด้นผ่านไปแทบไม่ได้ ท่านพยายามซอกซอนไปตามป่านั้น จนพ้นไปได้โดยปลอดภัย พอพ้นจากป่าไปก็ถึงทุ่งกว้างจนสุดสายตา เดินตามทุ่งไปโดยลำดับ ไม่ลดละความพยายาม ขณะที่เดินตามทุ่งไปได้ พบไม้ต้นหนึ่ง ชื่อต้นชาติซึ่งเขาตัดล้มลง ขอนจมดินอยู่เป็นเวลานานปี เปลือกและกระพี้ผุพังไปบ้างแล้ว ไม้ต้นนั้นรู้สึกใหญ่โตมาก ท่านเองก็ปีนขึ้นและไต่ไปตามขอนชาติที่ล้มนอนอยู่นั้น พร้อมทั้งพิจารณาอยู่ภายใน และรู้ขึ้นมาว่า ไม้นี้จะไม่มีการงอกขึ้นได้อีก ซึ่งเทียบกับชาติของท่าน ว่าจะไม่กำเริบให้เป็นภพ ชาติสืบต่อไปอีกแน่นอน คำว่าขอนชาติท่านพิจารณาเทียบกับชาติความเกิดของท่าน ที่เคยเป็นมา ที่ขนชาติผุพังไป ไม่กลับงอกขึ้นได้อีก เทียบกับชาติของท่าน ว่าจะไม่มีทางสิ้นสุดในอัตภาพนี้แน่ ถ้าไม่ลดละความพยายามเสีย ทุ่งนี้เวิ้งว้างกว้างขวางเทียบกับความไม่มีที่สิ้นสุดแห่งวัฏวนของมวลสัตว์ ขณะที่กำลังยืนพิจารณาอยู่ปรากฏว่า มีม้าสีขาวตัวหนึ่ง รูปร่างใหญ่ และสูงเดินเข้ามาเทียบที่ขอนชาตินั้น ท่านนึกอยากจะขี่ม้าขึ้นมาในขณะนั้น เลยปีนขึ้นบนหลังม้า ด้วยแปลกประหลาด ขณะนั้นปรากฏว่า ม้าได้พาท่านวิ่งไปอย่างเต็มกำลัง ท่านเองก็มิได้นึกว่าจะไปเพื่อประโยชน์อะไร ณ ที่ใด แต่ม้าก็พาท่านวิ่งไปอย่างไม่ลดละ โดยไม่กำหนดทิศทางและสิ่งที่ตนพึงประสงค์ใดๆ ในขณะนั้น ระยะทางที่ม้าวิ่งไปตามทุ่งอันกว้างขวางเวิงว้างนั้น รู้สึกว่าไกลแสนไกลโดยไม่อาจจะคลาดได้ ขณะที่ม้ากำลังวิ่งไปนั้น ได้แลเห็นตู้ใบหนึ่ง ในความรู้สึกว่าเป็นตู้พระไตรปิฎก ซึ่งวิจิตรด้วยเงินสีขาวงดงามมาก ม้าได้พาท่านตรงเข้าไปสู่ตู้นั้นโดยไม่ได้บังคับ พอถึงตู้พระไตรปิฎกม้าก็หยุด ท่านก็รีบลงจากหลังม้าทันที ด้วยความหวังจะเปิดดูตู้พระไตรปิฎก ที่ตั้งอยู่เฉพาะหน้า ส่วนม้าก็ได้หายตัวไปในขณะนั้น โดยมิได้กำหนดว่า ได้หายไปในทิศทางใด ท่านได้เดินตรงเข้าไปหาตู้พระไตรปิฎก ที่ตั้งอยู่ที่สุดของทุ่งอันกว้างนั้น ซึ่งมองจากนั้น ไปเห็นมีแต่ป่ารกชัฏ ที่เต็มไปด้วยขวากหนามต่างๆ ไม่มีช่องทางพอที่จะเดินต่อไปอีกได้ แต่มิทันจะเปิดดูตู้พระไตรปิฎก ว่ามีอะไรอยู่ข้างในนั้นบ้าง เลยรู้สึกตัวตื่นขึ้น สุบินนิมิตนั้นเป็นเครื่องแสดงความมั่นใจว่า จะมีทางสำเร็จตามใจหวังอย่างแน่นอน ไม่เป็นอย่างอื่น ถ้าไม่ลดละความเพียรพยายามเสียเท่านั้น จากนั้นท่านได้ตั้งหน้าประกอบความเพียรอย่างเข้มแข็ง มีบทพุทโธเป็นคำบริกรรมประจำใจในอริยบทต่างๆ อย่างมั่นใจ ส่วนธรรมที่ถือธุดงควัตร ที่ท่านศึกษาเป็นประจำด้วยความรักสงวนอย่างยิ่งตลอดมา นับแต่เริ่มอุปสมบทจนถึงวันสุดท้ายปลายแดนแห่งชีวิต ได้แก่ถือผ้าบังสุกุลเป็นวัตร ไม่รับคหปติจีวรที่เขาถวายด้วยมือหนึ่ง บิณฑบาตเป็นวัตรประจำวันไม่ลดละ เว้นเฉพาะวันที่ไม่ฉันเลยก็ไม่ไปหนึ่ง ไม่รับอาหารที่ตามส่งที่หลัง คือรับเฉพาะที่ได้มาในบาตรหนึ่ง ฉันมื้อเดียว คือฉันวันละหน ไม่มีอาหารวางใดๆที่เป็นอามิสเข้ามาปะปนในวันนั้นๆหนึ่ง ฉันในบาตรคือมีภาชนะใบเดียวเป็นวัดหนึ่ง อยู่ในป่าเป็นวัด คือเที่ยวอยู่ตามร่มไม้บ้าง ในป่าธรรมดาบ้าง ในภูเขาบ้าง หุบเขาบ้าง ในถ้ำ ในเงื่อมผาบ้าง ถือผ้าไตรจีวรเป็นวัด คือมีผ้าสามผืน ได้แก่สังฆาติ จีวร สบง เว้นผ้าอาบน้ำฝน ซึ่งจำเป็นต้องมีในสมัยนี้ หนึ่ง ธุดงค์นอกจากนี้ ท่านก็สมาทาน และปฏิบัติเป็นบางสมัย ส่วน7ข้อนี้ท่านปฏิบัติเป็นประจำ จนกลายเป็นนิสัย ซึ่งจะหาผู้เสมอได้ยากในสมัยปัจจุบัน ท่านมีนิสัยทำจริง ในงานทุกชิ้น ทั้งกิจนอกการใน ไม่หล่อแหละ มีความมุ่งหวัง ต่อแดนหลุดพ้นอย่างเต็มใจ ในอริยบทต่างๆ เต็มไปด้วยความภาคเพียร เพื่อถอดถอนกิเลสทางภายใน ไม่มีความฟุ้งเฟ้อเห่อเหิมเข้ามาแอบแฝงได้ ทั้งๆที่มีกิเลสเหมือนสามัญชนทั่วๆไป เพราะท่านไม่ยอมปล่อยใจให้กิเลสย่ำยีได้ มีการต้านทานห้ำหั่นด้วยความเพียรอย่างไม่ลดละ ซึ่งผิดกับคนธรรมดาอยู่มาก ในระยะต่อมาที่แน่ใจว่าจิตมีหลักฐานมั่นคง พอจะพิจารณาได้แล้ว ท่านจึงย้อนมาพิจารณาสุบินนิมิต จนได้ความโดยลำดับว่า การออกบวชปฏิบัติตนสมควรแก่ธรรม ก็เท่ากับการยกระดับจิตใจ ให้พ้นจากความผิดประเภทต่างๆ ซึ่งเปรียบเสมือนบ้านเรือนอันเป็นที่รวมแห่งสรรพทุกข์ และป่าอันรกชัฏทั้งหลายอันเป็นที่ซุ่มซ้อนแห่งภัยทั้งปวง ให้ถึงที่เวิ้งว้างไม่มีจุดหมาย ซึ่งเมื่อเข้าถึงแล้วเป็นคุณธรรมที่แสนสบายหายกังวลโดยประการทั้งปวง ด้วยปฏิปทาข้อปฏิบัติที่เปรียบเหมือนม้าตัวองอาจเป็นพาหนะขับขี่ไปถึงที่อันเกษม และพาไปพบตู้พระไตรปิฎกอันวิจิตรสวยงาม แต่วาสนาไม่อำนวย สมบูรณ์จึงเพียงได้เห็น แต่มิได้เปิดตู้พระไตรปิฎกออกชมอย่างสมใจ เต็มภูมิแห่งจตุปฏิสัมภิทา ญาณทั้งสี่ อันเป็นคุณธรรมอย่างผู้เข้าถึงให้เป็นผู้ฉลาด ปราดเปรื่อง เลื่องลือระบือทั่วไตรโลกธาตุ มีความฉลาดกว้างขวางในอุบายวิธี ประหนึ่งท้องฟ้ามหาสมุทร ไม่มีความ คับแค้นจนมุมในการอบรมสั่งสอนหมู่ชนทั้งเทวดาและมนุษย์ทุกชั้น แต่เพราะกรรมอันดีเยี่ยมไม่เพียงพอ บารมีไม่ให้ โอกาสวาสนาไม่อำนวย จึงเป็นเพียงได้ชม โต้พระไตรปิฎก และตกออกมาเป็นผล ให้ท่านได้รับเพียงชั้นปฏิสัมภิทานุศาสตร์ มีเชิงฉลาดในเทศนาวิธี อันเป็นบาทวิถีแก่หมู่ชนพอเป็นปากเป็นทางเท่านั้น ไม่ลึกซึ้งกว้างขวางเท่าที่ควร ทั้งนี้แม้ท่านจะพูดว่าการสั่งสอนของท่าน พอเป็นปากเป็นทาง อันเป็นเชิงถ่อมตนก็ตาม แต่บรรดาผู้ที่ได้เห็นปฏิปทาคือข้อปฏิบัติที่ท่านพาดำเนินและธรรมะที่ท่านนำมาอบรมสั่งสอน แต่ละบทแต่ละบาทแต่ละครั้งละคราวล้วนเป็นความซาบซึ้งจับใจไพเราะเหลือจะพรรณนา และยากที่จะได้เห็นได้ยินจากที่อื่นในสมัยปัจจุบันซึ่งเป็นสมัยที่ต้องการคนดีอยู่มาก ท่านผู้ฟังทุกท่าน คลิปนี้หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อย หากผิดพลาดประการใด ผู้จะทำขอกราบอภัยท่านผู้ฟังไว้ณที่นี้ ท้ายนี้ ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย จงมาดลบันดาลให้ท่านผู้ฟัง ได้มีความสุขความเจริญ คิดสิ่งใด ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการ สำหรับคลิปนี้ ช่องมีดีแชนแนล ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ